สวัสดีครับพี่ฟอร์ดหาดใหญ่ครับ วันนี้ก็เตรียมส่งมอบอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับด้านหลัง A นี้นะฮะก็จะเป็น Ford Ranger XL Plus นะครับ เป็นรุ่น 4 ประตูเกียร์ธรรมดายกสูงนะครับ ตัวเริ่มต้นของเรานะฮะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับว่า A ทำการตกแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับ ก็คันที่อยู่ด้านหลัง A นี้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นราคา 749,000 บาทนะครับ เป็น Ford Ranger รุ่น XL Plus นะฮะยกสูง 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเอพาไปดูนะครับว่าทำอะไรตกแต่งอะไรไปบ้างนะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ ก็สำหรับคันที่อยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมนี้นะฮะ ก็อย่างที่เอเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาเริ่มต้นของเรานะครับสำหรับยกสูง 4 ประตูนะฮะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ 160 แรงม้านะฮะก็จะเป็นออปชันเดียวกันนะครับกับ ตัว XLT XLS นะครับ ออปชันในที่นี้หมายถึงตัวกำลังแรงม้าเครื่องยนต์นะครับระบบช่วงล่างนะฮะแต่จะแตกต่างกันตรงที่ระบบออปชันความสะดวกสบายภายในนะฮะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูครับว่าทำการตกแต่งอะไรมาบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะฮะ ด้านหน้านะครับ จุดเด่นหลักๆของเรานะครับก็คือของ Ford เรานะครับ ก็คือกระจังหน้าสำหรับกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ใช้เป็นกระจังหน้า ทรง Raptor นะครับ ตัวอักษร Ford นะครับหรือ FORD นะฮะมาพร้อมกับตัวสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ ตัวสกู๊ปตัวนี้นะฮะ จะเป็นสกู๊ปแบบสูงนะครับ สีเดียวกับตัวรถก็หมายถึงว่าตัว สีดำตรงนี้นะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ ก็คือสกู๊ปเนี่ยจะมี 2 แบบนะฮะจะมีทั้งแบบสีดำด้านทั้งหมดนะครับดำด้านทั้งหมดเลยทั้งชิ้น หรือเนี่ยครับแบบที่เห็นอยู่ก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตรงนี้เป็นแบบสูงนะฮะ แล้วก็ ทำไฟหน้านะฮะเป็นตัวไฟหน้ามัดแตงนะฮะ ไฟหน้ามัดแตง3ขีด แล้วก็ติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่น XL Plus รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะ นี่คือทำการติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะครับ คิ้วล้อ 6 นิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับสีดำด้านนะฮะมาพร้อมกับตัวแม็กขอบ 18 นะครับ แม็กขอบ 18 มาพร้อมกับยางมอนเตอร์นะครับ ติดคานหลังคาเพิ่มเติมด้วยนะครับคันนี้ ก็จะเป็นสไตล์เดียวกับตัว Wildtrak นะครับคานหลังคาตัวนี้นะฮะ แล้วก็สติกเกอร์นะครับตัว Ranger นะครับสีเทานะครับ ส่วนใหญ่รถสีดำนะครับ จะตัดกับสติกเกอร์สีเทานะครับ มันจะให้ความกลมกลืนกันนะครับ และก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวกันชนหลังนะฮะ เพราะว่าในรุ่นนี้จะไม่มีกันชนหลังมาให้นะครับนี่ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ สำหรับในเรื่องของออปชันลึกๆของตัวรถนะครับความแตกต่างนะครับเอก็มีทำนะครับในช่อง YouTube นะครับถึงการเปรียบเทียบระหว่างรุ่น XL Plus นะครับ Ranger XL Plus กับรุ่น XLT นะครับก็ไว้เผื่อว่าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดออปชันกันได้นะฮะ เพราะว่ามันจะมีออปชันบางตัวถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยเราก็ตัดออกไปได้นะครับเราก็จะสามารถ เลือกเฉพาะรถที่มันตอบโจทย์การใช้งานของเรานะครับ โอเคครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตกแต่งนะฮะก็เผื่อว่าไว้เป็นแนวทางนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังสนใจรถฟอร์ดอยู่นะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะฮะก็เดี๋ยวเอพามาดูไฟนะครับ นี่คือเป็นตัวไฟมัดแตงนะฮะ ไฟมัดแตงนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับสำหรับไฟตัวนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักมาหา A หรือว่าติดต่อมาหา A ตามช่องทางที่ A ทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอเช่นเคยนะครับก็มีอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับก็วางแผนนะครับรับวางแผนให้นะครับเกี่ยวกับการทำสัญญานะครับหรือว่ากำลังจะออกรถนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกรถรุ่นไหนดีนะครับคุยกันได้นะครับตรงนี้แล้วก็เกี่ยวกับแนวทางการตกแต่งนะครับทั้งหลายก็สามารถแนะนำให้ได้นะครับก็มีอะไรก็สามารถทักมาหา A ได้ตลอดนะครับก็วันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับเตรียมรถส่งมอบให้กับคุณลูกค้าต่อนะครับสวัสดีครับ